เอาละครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Dead by Daylight กันนะครับ จากการที่เรามา reaction เพลงแล้วเราก็มาเล่นเกมกันด้วยก็ได้นะครับผม เรามาเล่นกันแบบสนุกๆนะครับ ก็ไม่ได้เล่นเราไม่ได้มาเล่นเกมนี้กันนานแล้วนะครับผมเพิ่งจะกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอผู้เล่นอีกหนึ่งท่านนะที่จะเข้ามาในเกม เพื่อนๆคิดถึงเกมนี้กันหรือเปล่าครับ ถ้าคิดถึงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็นคิมูระยูอินะครับผมเป็นตัวละครจากญี่ปุ่นนะตัวนี้มีความสามารถหลากหลายเลยนะครับผมที่เขาอะสามารถที่จะซ่อมเครื่องเวลาเราซ่อมผิดพลาดอะไรเครื่องจะไม่ดังให้ฆาตกร มัน เห็นเราได้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นผู้รอดชีวิตนะ ก็ฝากด้วยนะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะก็ช่องของเรานี่ก็จะมีทุกอย่างเลยนะผมไม่ได้ทำมั่วนะครับผมก็จะมี reaction นะ reaction เพลงหนังเกมอะไรก็รวมอยู่ในช่องนี้เลยนะครับผมก็คือว่าช่องแบบรวมๆนะทุกคนจะได้ชมแบบหลากหลายนะครับผมที่ทุกคนจะได้ไม่เบื่อบางทีก็ดู reaction เบื่อก็อยากมาดูอย่างอื่นก็ด้วยนะ จะได้ไม่เบื่อกัน เรามาเล่นเกมด้วยกันนะ <coughs> เกมนี้ผมก็เล่นมานานแล้วนะเล่นมานานแล้วแล้วก็หยุดพักไป หลายเดือนเลยแหละพอดีว่าไม่มีเพื่อนเล่นไงก็เลยต้องหยุดพักไป เล่นเกม GTA ช่วงนั้นก็พักหนึ่ง ก็เลยไม่ค่อยได้ทำเกมลงเลย อยากเล่น Home Sweet Home อ่ะถ้าเพื่อนๆมีเกม Home Sweet Home มาเล่นกับผมได้นะผมอยากเล่นนะแต่ว่ามันไม่มีเพื่อนเล่นไงผมเล่นไม่ค่อยเก่งด้วย Home Sweet Home เล่นยาก แต่ถ้าเป็น Dead by นี่พอเล่นได้อยู่ เล่นไม่เก่งแต่ว่าก็พอไปได้นะ บางคนก็เล่นเก่งนะครับผมเห็นหลายๆช่องที่เขาเล่นกันบางทีก็จัดแข่งกันด้วยนะจัดแข่งขันกันด้วย น้องๆคนไหนที่อยากเล่นร่วมด้วยก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งไลค์ID Steam ไว้ให้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นด้วยกัน เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะทำรายการเกมขึ้นมาอีกรายการหนึ่งนะก็คือว่า stream เป็นอัดคลิปเกมแบบนี้ครับเป็น reaction เกมไปเลยนะตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนอะไรอนุบาลอะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ทัน โอเคไปเราเจอเพื่อนหนึ่งคนแล้วนะครับผมทุกคน เราเจอ3คนแล้วนะเพื่อนเราต้องช่วยกันนะเพื่อนนะ โอ้โหเครื่องถูกคุมนั่นอยู่แล้วแต่ว่ามันอัปเกรดใหม่นี้เราสามารถทำลายนี้ได้ด้วย ทำลายเครื่องมือได้ด้วย นี่ไง มันเจ๋งตรงนี้ จากที่ผมไม่ได้เล่นนานนะ มันก็อัปเดตอะไรใหม่ๆเยอะแยะเลย แต่เราหาเครื่องไม่เจอดีนะตอนนี้นะ เครื่องมันโดนนั่นหมดเลยอ่ะ หาเครื่องไม่เจอที ตอนนี้เรายังไม่เจอผีด้วยนะไม่รู้ผีเป็นตัวอะไรนะ แต่ด่านนะไม่มีด่านอะไรมาใหม่นะนี่อะไรวะโอ้ มันน่าจะเป็นในนั้นเลยเราทำลายเครื่องมือมันได้หมดเลยมันจะได้ไม่ต้องเอาเรามาแขวนได้ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับผมแต่ว่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะ ใช่แล้วว่าแล้วนู่นไงมาทางนี้เลย โอ้โหมันพ้น เออ โดนเลย อ๋อถ้าเราทำลายนี้มันไม่สามารถแขวนเราได้ครับ ใช่ใช่ใช่ เราต้องทำลายตัวแขวนนั้น จะหลุดไหมเนี่ยเอ้ยเรา เย็ดอี้แมง โดนแขวนพ้น รอเพื่อนมาช่วยนะเพื่อนช่วยด้วยครับเพื่อนช่วยเราด้วย เพื่อนมาช่วยเราแล้ว thank you very much thank you thank you thank you โอเคเพื่อนวาร์ปให้เพื่อนนี่น่าจะเป็นคนเกาหลีไหมวะเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนแอบก่อนเพื่อนแอบก่อน ไปก่อนเพื่อนไปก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 ่อนเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปนะ เกม Dead by นี่ค่อนข้างที่จะเล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะไม่เหมือนกับเกม มาแล้วเพื่อนนะ มันอยู่ไหนว่าดังตุบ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 อยู่ เรารักษาตัวเองได้ไหมว่าไม่ได้ด้วยนะทุกคนผมไม่ได้เอา ไอ้ perk รักษามา เกมนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยนะทุกคน เอาเมื่อกี้ผมเพิ่งทำลายมันทำไมมันขึ้นมาเองได้อีกแล้ว โอ้เพื่อนเราล้มไป2คนแล้วอะ ตอนนี้เราจะรอดไหมอะทุกคน ล้มไป2แล้วอะ โดนแขวนไป1โดนแขวนไป1ไม่ทันแน่เลยเราต้องแอบไปช่วยตัวนู้นได้ เราไปแอบช่วยเพื่อนอีกคนได้เพราะว่าเพื่อนอีกคนนึงล้มอยู่นะครับ แต่ไม่รู้เพื่อนไปช่วยยัง ผมกำลังไปนะครับ เอามีคนมาช่วยแล้วเหรอ อ๋อมีคนมาช่วยแล้ว เอา ตอนนี้เราต้องรอดนะทุกคน โดนแขวนไปแล้วคนนึง แยกย้ายแยกย้าย แยกย้าย ไอเราก็ทำลายนี่มันก็ ทำลายไม่ได้แล้ว ช่วยทันไหมวะ โอเคซ่อมเพื่อนก่อนก็ได้ ซ่อมเพื่อนก่อน โอเคไปไปเพื่อนไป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 เพื่อน ลุยกันต่อนะเราต้องช่วยกันนะทุกคน กูหาเครื่องไม่เจอดิอย่าตี้แมง ด่านนี้หาเครื่องซ่อมโคตรยากเลยนะ เพราะว่าผมเคยเล่นมาก่อนไงไอ้ด่านนี้ แบบโคตรยากอะหาโคตรยาก ยังเหลือตั้ง4เครื่องเนี่ย เราจะทันไหมเนี่ย2 2อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้โหมันใส่มนต์ดำ ได้ไหมวะ จะตายไหมวะ โอ้ไม่ไหวแน่เลย โอ้แม่งติดเชื้อเหรอ ติดเชื้อ ไอ้แม่งเยส กูไม่น่าไปซ่อมมันเลย มันมีถังล้างอยู่ มันมีถังล้าง ล้างน้ำก่อนล้างน้ำก่อน ล้างน้ำก่อนได้ไม่เป็นไร นั่นแหละ ทุกคนมันมาหาผมแล้ว มันดังตุบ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  ค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับเกมนี้ครับค่อนข้างที่จะแบบยากมากเลยตอนนี้ยังเหลืออีกตั้ง3เครื่องเนี่ยที่เรายังไม่ได้ซ่อมกันนะ เรายังหาโทเทมไฟไม่เจอเลยไม่รู้โทเทมไฟอยู่ไหนนะ น้องๆคนไหนอยากมาร่วมด้วยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะน้องๆคนเลย ก็มาเล่นกับผมได้นะ นู่นไงมันไล่อยู่ มาเพื่อนเพื่อนมานี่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  มานี่ เออ เราต้องจุ๊เพื่อนก่อนจุ๊เพื่อนก่อน เพื่อนไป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 เพื่อนไปไปไปเพื่อนไปไป เล่นค่อนข้างยากเลยเล่นยากมาก โอเคเพื่อนไปเลยไปช่วยเพื่อนเลย ไปช่วยเลย ผมไม่ได้ซ่อมสักเครื่องเดียวตอนนี้หาเครื่องไม่เจอ มัวแต่วิ่งหมุนอยู่เนี่ย ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย เจอแล้วแหละเครื่องนึงแต่เครื่องนี้ค่อนข้างที่ จะเสี่ยงเลยทีเดียวนะ แต่ไม่เป็นไรมันไล่เพื่อนอยู่ เครื่องนี้นี่เป็นที่ล่อแหลมสายตาของผีมาก อย่าพามานี้นะอย่าพามาให้ผมนะทุกคน นั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไอเรื่องหนีผีนี่ผมไม่ค่อยชำนาญเลยนะเพราะว่า มันต้องมีคนเซียนจริงๆอ่ะ มันไปแล้วมันไปแล้ว โอเคเราก็ไปซ่อมเครื่องต่อนะ โอ้โหมันทิ้งไอ้นี่ไปอีก ไอ้เย็ดเค เดี๋ยวเราทำลายตรงนี้ก่อนนะทำลายไม่ได้แล้วอ่ะ ตอนนี้ยังไม่ตายกันสักคนนึงนะครับ มันทิ้งมันพ่นควันออฟนี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจออีกเครื่องแล้ว เครื่องนี้ค่อนข้างดีหน่อยก็ว่าค่อนข้างที่จะแอบแอบหน่อยนะ ก็แอบได้อะ สักนิดนึง แอบได้สักนิดนึง ทีมเราต้องรอดนะทีมเราอย่าเพิ่งตายนะทุกคนต้องช่วยกัน ผมเพิ่งกลับมาเล่นตาแรกนี่ ขอแบบนะสวยๆสักตานะ เราต้องดูซ้ายดูขวาให้ดีนะครับเผื่อมันย่องมาข้างหลังข้างหลังนี่ไม่น่าจะย่องมาได้เพื่อนโดนอีกแล้วอ่ะ อยู่ฝั่งนู้น โดนอีกแล้วอ่ะ เราจะช่วยทันไหมเนี่ยเพื่อนตายแล้วเพื่อนโดนกี่รอบแล้วอ่ะ โอ้โหตรงนี้ด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังช่วยได้อยู่เราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า เราช่วยเพื่อนได้โอ้โหเพื่อนไปแล้วไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ยเหี้ยวิ่งหนีดิครับวิ่งหนีดิครับ ไอสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยโอ้โหสัตว์เย็ดเท่เย็ดเท่เย็ดเท่เลย เยี่ยม บังได้ ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ ไม่ทัน เหี้ยนี่แม่ง ของครั้งแล้ว เพื่อนอยู่ข้างๆเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเอ้ยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเอ้ยวิ่งมาเร็วเพื่อนมึงนั่งทำแปะอะไรอยู่อะ เพื่อนมาเร็วย่องมึงไม่ต้องย่องอยู่ มึงเข้ามาดิ เร็วจะยื้อไม่ตายแล้วโอ้โห ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามามันไปแล้วมันไปแล้ว โอ้โหเพื่อนเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเยี่ยมมากรอดตายแบบหวุดหวิดครับ ไม่รู้อะเราไม่รู้ไปทางไหนอะ ไม่ได้ซ่อมด้วย รักษาตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้เอา perk รักษาตัวเองมา ไม่ได้เอา perk รักษาตัวเองมาด้วยนะจ๊ะทุกคน สรุปแล้ว ผมนี่ต้อง ยังไงดีอะ เพื่อนซ่อมอยู่ไหมวะ perk มองเห็นก็ไม่ได้ ได้ไหมวะ โอ้โหเพื่อนล้มอ่ะ ทำไงดีอ่ะเราก็เจ็บอยู่ด้วย เครื่องก็ซ่อมไม่ได้เพื่อนก็ล้ม เราก็เจ็บ เพื่อนโดนปาดไปแล้ว2 คน หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน มันเฝ้าไหม จะไปจุ๊บเพื่อนก็ไม่ได้นะ น่าจะได้มั้ง ทันเว้ย ทันเว้ยกูช่วยเพื่อนแต่กูตายเองทีนี้ตายเองเลย ไอ้ยัดเข้ โอ้โห เรียบร้อย ผมไม่รอดแต่ว่าต้องรอดูเพื่อน2 คนว่าจะรอดไหม ผมไม่รอด โอเคเดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้เพื่อนก็ได้นะครับ เป็นผู้ชมก่อนจะได้เราดูเพื่อนก่อนจะได้ว่าเพื่อนจะรอดไหม ให้รอดสัก2 คนก็ยังดี ตายไป2แล้ว เหลืออ๋อทางก็เปิดได้นี่หว่า โหไม่ทันแล้วเพื่อนไปเลยอีกคนนึงอ่ะหาประตูเลย หาประตูเลย เพื่อนจะลงมาข้างล่างทำไมอ่ะ ผีโคตรเก่ง มันรู้นะแอบในนั้นน่ะ ออกไปตา ได้กล่องอารุณกล่องอารุณ มาแล้วมาแล้ว ไปก่อนไปก่อน มองหลังมองหลังไว้เออ ได้อะไรได้อะไร ได้กล่องซ่อมเหรอ โอ้ยังอีกตั้งเครื่องนึงที่เรายังไม่ซ่อมทิ้งกันประตูไม่เปิด เราจะดูเพื่อนเทคนิคการหนีของเขานะครับว่าเขาจะหนีได้แบบโคตรที่จะเซียนหรือเปล่านะครับทุกคน เรามาลุ้นกันครับว่าเพื่อนเราจะหนีได้แบบสุดยอดไหมโอ้โหสุดยอดมากครับตอนนี้ครับโอ้โหเขาหลบได้หนึ่งครั้งนะครับผมต่อได้มาก็กระโดดหนึ่งทีนะครับผมโดนไปหนึ่งหมัดนะครับผมโอ้โหตอนนี้กำลังเดือดเดือดสุดๆเลยนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะหนีรอดหรือไม่ตอนนี้เขาโดนยาพิษไปด้วยนะไม่มียาล้างด้วยครับตอนนี้ครับเขาจะลงมาข้างล่างเพื่ออะไรครับเพื่ออะไรครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะหาเพื่อจะขึ้นไปข้างบนครับเพื่อจะขึ้นไปข้างบนครับลุ้นกันครับว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดนะครับผมโอเคครับเขากำลังหาที่น้ำยาล้างปากอยู่ครับน้ำยาบ้วนปากนะครับผมเพื่อจะลดสารพิษในตัวเองโอ้โหอ้วกออกมาหนึ่งครั้งนะครับผมดีนะครับยังไม่ตายนะครับผมตอนนี้เรารอดอยู่2คนนะตอนนี้นะครับว่าเราจะลุ้นว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดนะครับผมตอนนี้ซ่อมเครื่องกันต่อเลยครับผมไม่สนใจนะครับว่าเราจะมียาพิษอยู่ในปากนะเดี๋ยวเราซ่อมเครื่องก่อนแล้วเราค่อยไปล้างน้ำก็ได้นะครับตอนนี้เพื่อนๆทุกคนโอ้โหโคตรสุดยอดโคตรจะเฟี้ยวเลยนะตอนนี้เหลือแค่2คนนี้จะรอดหรือไม่รอดนะเรามาลุ้นกันครับ มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับคุณต้องหนีแล้วนะครับโอเคไม่ต้องหนีแอบได้มันไม่เจอนี่ เครื่องเดียวแล้วเครื่องสุดท้ายแล้ว ลุ้นให้เพื่อนว่าจะรอดหรือไม่รอดนะ โอ้ยเพื่อนเราล้มแล้วหนึ่งคน ล้มไปแล้วหนึ่งคนนะครับ โอ้ไม่ไหวแล้วเห็นในเกมอ้วกนี่กูคลื่นไส้ทันทีเลยนะ หาน้ำยาบ้วนปากก่อนเร็ว โอเคโอเคล้างแล้วล้างแล้วล้างได้2ครั้งโอเคมันยังตายอะตายหาตายโหงอะ เจอแล้วครับเจอแล้วโอ้โหล้มหมดนะครับ โอ้โหล้มหมดเลย ผีเล่นเก่งอ่ะผีเล่นโคตรเก่งอะครับตอนนี้ครับอยากให้ชมผีมากๆเลยช่วงนี้ไอเกมนี้คือผีโคตรที่จะเซียนมากๆเลย ผีโคตรเซียนอ่ะ เซียนมากๆเฮ้ยหลุดครับดิ้นหลุดครับ ดิ้นหลุดครับ สงสัยเอา perk ไอ้นี่มาแน่เลย perk แบบใช้แบบดิ้นหลุด เพื่อนตัวนี้เล่นได้สุดยอดมากเลย แต่สุดท้ายก็โดนอีกครับ ดูครับว่าเพื่อนเราจะดิ้นรอดหรือไม่รอดนะครับน่าว่าจะไม่รอดนะครับเพื่อนอีกคนก็กำลังจะ โอ้ย ดิ้นหลุดไปแล้วนะ ใช้ perk อะไรวะ แสดงว่าคนนี้โคตรเทพอะดูนะครับว่าผู้เล่น ผู้รอดชีวิตกับผีใครจะเซียนกว่ากันนะครับผมมาลุ้นกันนะว่าผู้รอดชีวิตกับผีใครจะเซียนกว่ากันนะ ดูว่าใครจะเซียนกว่ากันนะ โอ้โหไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ครับเขาอ้วกออกมาตลอดเลยนะครับผมก็โดนสารพิษของผีนะครับผม โดดไปหนึ่งทีครับตอนนี้จ้ำไปหนึ่งทีนะ มันลุ้นกันว่าตอนนี้ผีก็ไล่อยู่นะครับเขาไม่ลงหลุมนะครับเขาไม่ลงหลุมเขาวิ่งกันต่อนะ วิ่งกันต่อตอนนี้ผมคนดูโคตรเวียนจะเวียนหัวเลยนะครับผม โคตรจะเวียนหัวเลยนะมันวิ่งเป็นวงกลมวงกลม ตอนนี้คนพากย์นี่จะอ้วกแล้วนะ วิ่งกันต่อไปครับวิ่งกันต่อไปครับดูครับว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดนะเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะ ตอนนี้เหลือผู้เล่น2ชีวิตนะครับผมที่ต้องออกจาก ดินแดนมรณะนี้ให้ได้นะโดยการไล่ของผี พันเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับผมโอ้โหโดนไปหนึ่งที รอบนี้เขาจะดิ้นหลุดหรือไม่นะ นะว่าไม่หลุดแล้วผีไม่อุ้มแล้วอ่ะ แม่งพ่นใส่ด้วย พ่นน้ำยาสารพิษใส่ด้วย เออ นะว่าไม่รอด ผีมันขี้เล่นที่ไหนเลย ผีเล่นเก่งอ่ะ อุ้มดีวะ เอออุ้มไปเลย เอื้อ เอื้อ เอื้อเออ เสร็จครับไปหนึ่งราย โอ้อย่าบอกนะว่าคนนี้ไม่โดนอ๋อ เขาเพิ่งโดนคือเขาเพิ่งโดนสวนแค่ครั้งเดียว ไปละ เขาจะโดนแขวนแค่ครั้งเดียว ไปซะแล้ว สรุปก็เป็นอันว่า ทั้ง4คนที่ไปในเกมนี้ก็ ตายโหงกันหมดนะครับผม ไม่มีใครรอดนะครับผม โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆมีเกมนี้ก็มาเล่นด้วยกันได้นะ สามารถคอมเมนต์ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปกันด้วยนะ ถึงผมจะเล่นไม่ชนะในเกมนี้ แต่ว่าความมันมีแน่นอนนะครับผม สวัสดีครับ